มาถึงประเด็นแรกของเราในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆแล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกคนพูดถึงมากที่สุดเลยเหมือนกันนะฮะหนึ่งประเด็นเลยทีเดียว เป็นเรื่องของการใช้หน้าที่การงานนะครับในการล่อลวงให้คนอื่นนั้นต้องได้รับความเสียหายนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ทำนองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกยังมีอีกหลายๆเหตุการณ์ซึ่งทางรายการของเราได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมแล้วเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
กลายเป็นข่าวฉาวโฉ่ที่คนพูดถึงกันทั้งวันในช่วงเมื่อวานนี้เมื่อวิทิตแลดอดีตดาราดังและพรามรังสีผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องเสียงสยองถูกนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดชลบุรีจำนวน 5 คนเข้าแจ้งความจับที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขในข้อหาทำอนาจารโดยผู้เสียหายทั้ง 5 ให้การว่าพรามรังสีผู้กำกับหนังคนดังกล่าวประกาศรับสมัครหญิงสาวร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งในแนวเซ็กซี่เมื่อตกลงดูตัวและ test หน้ากล้องพรามนัดให้ไปพบที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในบางแสนนั่งรับประทานอาหารกันจนถึงเที่ยงคืนจากนั้นพรามและวิทิตแลดก็ได้พานักศึกษาทั้งหมดไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวชายหาดบางแสนเพื่อ test หน้ากล้องโดยพาเข้าไปในห้องและปิดไฟพร้อมกับเริ่มลวนลามผู้เสียหายจึงโทรศัพท์ไปหาเพื่อนชายที่รออยู่ด้านนอกจนเพื่อนชายพังประตูเข้าไปช่วยวิทิตแลดและพามรังสีได้หลบหนีออกจากโรงแรมด้านผู้เสียหายขับรถตามไปจนถึงตลาดใหม่ชลบุรีและขับรถพุ่งชนจนรถของผู้กำกับและนักแสดงวิ่งต่อไม่ได้จนตำรวจติดตามไปจับกุมตัวมาดำเนินคดีได้ในที่สุด ซึ่งในวงการบันเทิงบ้านเราข่าวการข่มขืนไม่ค่อยเกิดบ่อยนักแต่ก็มีอยู่บ้างค่ะอย่างเช่นเมื่อ 9 ปีที่แล้วนักแสดงหนุ่มเก่งเมทัศน์ตกเป็นข่าวถูกผู้ปกครองนักเรียนสาววัย 16 ปีเขาแจ้งความว่าเก่งข่มขืนและถ่ายรูปลูกสาวของตนไว้เพื่อแบล็กเมย์ซึ่งเก่งก็ถูกจับดำเนินคดีเมื่อศาลตัดสินจำคุก 10 ปีแต่เก่งรับสารภาพจึงลดโทษเหลือ 5 ปี ข้ามฟากไปที่ฝั่งบันเทิงไต้หวันก็มีข่าวทำนองนี้ค่ะซึ่งเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาศาลสูงไต้หวันพิพากษาจำคุกนายจัสตินลีเพลย์บอยไต้หวันเป็นระยะเวลา 79 ปี 7 เดือนจากความผิดคดีข่มขืนเหล่าดารานางแบบสาววงการบันเทิงรวมถึงสั่งชดใช้ค่าเสียหายให้ผู้เสียหายทุกคนรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 27.45 ล้านดอลลาร์ไต้หวันหรือประมาณ 29,440,000 บาทโดยทายาทนักธุรกิจใหญ่วัย 28 ปีตกเป็นจำเลยถูกตั้งข้อหาข่มขืนมากถึง 45 กระทงโดยก่อนหน้านี้เขาหลบหนีไปได้ระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะยอมเข้ามอบตัวเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2555 และยอมจำนนต่อพยานหลักฐานจำนวนมากรวมถึงการชี้ตัวของบรรดาผู้เสียหายค่ะ
ก็ต้องดูเอาไว้เป็นตัวอย่างเพื่อเตือนสติตัวเองนะครับ โดยเฉพาะคุณสาวๆนะฮะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองหรือว่าความสำเร็จครับ ก็ต้องดูดีๆครับผม ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะกับผู้กำกับแล้วก็ดารารุ่นใหญ่นั้น ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าคดีนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางไหนครับ เดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามนะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์บ้างว่าวันสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างในโลกของภาพยนตร์สักครู่เดียวกับ True Insider ครับ